อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่ภัตตาคารสมบูรณ์ไชนีสบรรทัดทอง จุฬาลงกรณ์ซอยที่ แปด นะคะ แน่นอนปูผัดผงกะหรี่ของเขาดังอยู่แล้วนะคะ นอกเหนือไปจากนั้นก็ต้องมีอาหารจีนกวางตุ้งพรีเมียมเหมือนคุณบินไปฮ่องกงได้แก่เมนู
เป็ดปักกิ่งบะหมี่กุ้งมังกรสดบะหมี่ราดหน้าทะเลข้าวอบหนำเลียบ
สมบูรณ์ไชนีสบรรทัดทองอร่อย และ เรามาคุยกับ director นะคะ คุณตรีนาคนาคชยะ คุณติ๊ก สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หรีดเชื่อว่าแฟนๆ หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนหรีดว่า สมบูรณ์โภชนาที่เรารู้จัก ปูผัดผงกะหรี่ดังมากอร่อยที่สุดในประเทศไทย กับสมบูรณ์ไชนีสแตกต่างกันยังไงจ๊ะ
สมบูรณ์โภชนาเรามี แปด สาขา สมบูรณ์ไชนีสเป็นร้านที่อยู่ในเครือของสมบูรณ์โภชนานะครับ ก็คือบรรทัดทองเสิร์ฟอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงนะครับ สไตล์แคนโตนีส
อืม
อย่างเช่นเป็ดปักกิ่ง
ค่ะ
หมูหัน หูฉลามนะครับ
เมนูแรกภูมิใจนำเสนออะไรจ้าคุณติ๊ก
ครับเมนูแรกคือเป็ดปักกิ่ง เราเอาเป็ดเชอรี่มานะฮะขนาดประมาณสามกิโลขนาดที่ดีที่สุดมา
ค่ะ เกือบสามโล
สิบ ท่านเนี่ยก็กินกันครบแป้งนุ่มนะฮะหนังบางกรอบน้ำจิ้ม
ค่ะ กรอบ กลมกล่อมมาก คือกัดแล้วคำต่อคำเลยหลังจากนั้นเอาเนื้อไปทำอะไรได้อีก
กลางๆ ครับ เปรี้ยวหวาน
ทอดกระเทียมพริกไทย
นะ ครับ
จานที่สอง กุ้งภูเก็ต ล็อบสเตอร์กิโล
สองจุดห้า โลครับ
สองจุดห้า กิโล สดมาก คุณได้ตั้งไม่รู้กี่เมนู เมนูที่หนึ่งคือ ซาชิมิ
ซาซิมิอ่าซาซิมิ
อันที่สอง ลวกจิ้ม น้ำจิ้มเป็นไงจ๊ะน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดยอดมาก
ลวกจิ้ม จิ้มซีฟู้ดครับ
อันที่สาม
บะหมี่จักรพรรดิกว่าจะได้ซุปมาเนี่ยเราตุ๋นกันเจ็ดชั่วโมง
ใส่ลงไปกับ ล็อบสเตอร์
เลือกความสุขได้
แล้วไม่มีที่ไหนเหมือนเลย คุณเอาหัวมันเนี่ย ไปทำโจ๊ก
โจ๊ก ข้าวต้มนะฮะ
ข้าวต้มเห็นไหม
บะหมี่คั่ว
ไปต่อค่ะ ราดหน้าทะเลอันนี้หลีก็ recommend
บะหมี่ราดหน้าทะเลรวมนะฮะเรามีกุ้งเรามีหอยเชลล์เรามีปลาหมึกนะฮะมีเห็ดคะน้าฮ่องกงนะแล้วเราก็ใส่ปลาแห้งปลาทิโป้ปลาเทอร์บอตซึ่งมันเป็นปลาแห้งที่เราเอามาจากฝรั่งเศสนะทานได้สองแบบก็คือบะหมี่แบบทอดกรอบนะฮะแล้วก็เป็นเส้นบะหมี่แห้งบะหมี่ไข่อย่างเงี้ยนะฮะ
อร่อยมาก เพราะว่าน้ำราดหน้าเขาเนี่ยคือสไตล์ฮ่องกง สุดท้าย เมนูดูธรรมดาแต่อร่อยเลิศมาก นั่นคือข้าวอบหนำเลียบเด่นยังไงจ๊ะ
มันคั่วแห้งอยู่ที่ฝีมือเชฟเลยครับการเล่นไฟมันจะแห้งมันจะหอมมันธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดา
อืม ใช่ มันธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาจริงๆ กลืนน้ำลายไปกะหลีดเลย และทานเคียงข้างกับอะไร มะนาวทำเป็นเต๋า แล้วก็มะม่วงหิมพานต์ใหม่ๆ ทอดใหม่ๆ แล้วก็พริกขี้หนูต้องสั่งประทับใจแน่นอน เปิดกี่โมงจะร้าน
วันจันทร์ถึงวันพฤหัส สี่โมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดมื้อกลางวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่มนะครับ
อ่า ค่ะ รีต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับสมบูรณ์ไชนีสบรรทัดทองเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านสมบูรณ์ไชนีสตั้งอยู่ที่ถนนบรรทัดทอง ซอยจุฬาลงกรณ์ แปด ใกล้กับอาคารมิ้นทาวเวอร์ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านสมบูรณ์ไชนีสคือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ